งง
เฮ้ยไหนขอดูศพโปหน่อยสิขอดูศพโปหน่อย
K
KJ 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 เอเอ เอาลูกซองมายิงรัวๆเลยนะจ๊ะที่รัก
ไอ้เหี้ยถ้าเมื่อกี้อยู่ใกล้ๆนะ ไอรอนแมนก็ไอรอนแมนเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยจอด
ไอ
ของเพื่อนนี่หว่าขอโทษเลย ว่าผมคิดเรื่อง
แม่งออกจากที่แล้วยิงบีบ
เริ่มรำคาญเลยเสียงดังชิบหาย
ไอ
โดนบอก
เดี๋ยว
อย่ามาดูกระเป๋ากูทำไมเนี่ย
แลกกันเปล่า
ไม่เอาไม่แลกกระเป๋ามึงสวยเกินไป
กระเป๋าพรีเมียมเลยนะเว้ย
ไอ้เหี้ยกระเป๋ามันไม่มีขายด้วยเฮ้ยมีคนเกิด
ต้องถอดใส่ใหม่เดี๋ยวไม่อึด
เฮ้ยแอบก่อนแอบ
โอ้แอบไม่ทันแล้วพี่
มันหันมาดูแล้ว มันดิดแล้ว
ดิดแล้ว
ปล่อยไป
โปปะเนี่ยโปปะเนี่ยนะโปปะเนี่ย
อะไรวะแกนโพส
เฮ้ยไม่โปนี่หว่าแคนนี้อีกแก แคนนี้มันไม่อยู่ตรงนี้ได้ไงวะ ใครมาเหยียบหัวกูเนี่ยลง วิธีลง
ไอรอนแมนเขาต้องอยู่บนนี่เขาจะบิน
ไอรอนแมนต้องอยู่ข้างบนดิเจมานี่
ไหน headshot มานี่ headshot นี่ชื่ออะไร
ไป
เหยียบหัวดิ
ข้าจะบินไปสู่ท้องฟ้าเอายิงกูทำเหี้ยเนี่ย
แม่งโดดกันไปโดดกันมา
ยิงไข่ไอรอนแมน
ไปอ่ะไอรอนแมนตก
เฮ้ยแดง
พี่โปมาพี่โปมาโปมาพี่หน้าผม ตรงที่เดิมอะที่มันดีดอะ
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยมานี่เร็วมานี่เร็วเร็วดิเอาไอ้เหี้ย
ผมชื่อโจ จะเอาลงก็ได้ผมไม่ได้ว่าอะไร
แตกแตกแต
เดี๋ยวผมชวนตี้ที่หลังก็ได้
ก
เอาลงเลยวะ
ไอ้บาสเขาจะเอาไอรอนแมนลง
ไอ้ยอ เอามาสองตัวเลย
อ่ะแน่เจกูรู้มึงคิดอะไรอยู่ เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ยแก้ว
อะไรอ่ะโจ
แตกแม็กกูหมดพอดีเลย เฮ้ยอย่าเก็บอย่าเก็บอย่าเก็บ
โจกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะกำลังจะโดดขึ้น
อย่าเก็บแม็กกะยา
อย่าเก็บของกูนะเว้ย
อย่างตาไอเจตาย
M1 ใครวะ
คือพวกมึงอยู่ข้างหน้ามันไอ้สัตว์กูอยู่ไกลสุดๆเลยเฮียยิงกูตาย
เฮ้ยไอ้ชวนพวกเราตี้ดิยัง เนี่ยใครเนี่ย ใครวะ
เอาเฮฟวี่ลงเลย นี่ไงแฮปปี้ฮีโร่
ตีแฮปปี้ฮีโร่หน่อย
นี่ชุดใครวะ
อย่าเก็บ
นี่ชุดใครวะ
โปมาโปมาโปมา
เฮ้ยชวนไอ้เจตี้ด้วยแล้วก็เดี๋ยว บาสเข้ามายังบาสเข้ามาแล้วชวนบาสตี้ด้วยเลข6อ่ะ เฮ้ยพีพีก็โป พีพีโปบ้านไหนลองดู
ไอ้สัตว์
โอ้ยเฮียวิ่ง
มึงดูดิเดินสไลด์ด้วยเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวมึงชวนไอ้นี่ก่อนดิมึงชวนบาสตี้ก่อนนะที่มันวิ่งมาหาเราอ่ะ
เอ้ยเหมือนชุดอะเหมือนชุดเลยอะ
นั่นแหละอย่ายิงอย่ายิง อย่ายิง มึงยิงโปรได้เออมึงยิงโปรได้
โปแตกโปแตก
ดีมาก
อ้าว
นี่ดูไอรอนแมนอีกคนแล้วครับเหยียบหัวได้ครับไอรอนแมน
อีไอรอนแมนกระเป๋าหมีครับผมไอรอนแมนกระเป๋าหมี
เมื่อกี้ขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจ
บินเนี่ยสัตว์ไอรอนแมนบิน เย้
เฮ้ย
เอ้ยเขียวแปลกอะไรอ่ะเขียวแปลก
เฮ้ยเจกูอยากบินบ้าง
ไม่คือ
ไอรอนแมนบินเลยสัตว์
กูยังไม่ได้เข้าตี้เลยสัตว์
เฮ้ยมึงชวนไอเจตี้ดิยัง
เฮ้ยชวนดีนี่เนี่ย
โตใครอยากเป็นหัวตี้นี่แม่งลองแรงว่ะเลข2อ่ะเลข2อ่ะ
จอด บอล
เอาไอ้เหี้ย
เออ
วงมา
ไปข้าจะบินไปสู่สวงท้องฟ้า
ไอ้เหี้ยตกสวรรค์เลยกู
เฮ้ยมีด
เฮ้ยโจ
เอ๊ะ
ไอ้สัตว์เดี๋ยวมันจะมายิงมันจะมาฟันเพื่อนกู
เฮ้ยผมแตก เอ้ยของผมอย่ายุ่งนะครับ
เฮ้ย
เสียงดังเจี๊ยบ
โปอีกแล้วไอ้เหี้ยนี่ก็โปกูจำได้แต่มันยิงกู
ไอพีพีก็โป โอ้วันนี้โปรเยอะจัง
มันยิงกูเหมือนกันแต่มันยิงกูไม่ตายกูยิงมันตาย
โอ้ยโปไปแล้วโปไปแล้ว
โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอ
เฮ้ยเดี๋ยว
้
อันนี้มึงเดินธรรมดาหรือเฮ้ยมึงเดินธรรมดานี่กูวิ่ง
ย เดินธรรมดาเหี้ยแม่งอ้อยเหี้ยแม่งทะลุ
โอ้ยโอ้โห โอ้โห ไอ้หยัง ใครยิงกูวะ อ้าว
ไอ้เหี้ยนี่มันแหล่งลงโปชัดๆ
ไอ้เหี้ยนี่ก็โปรอีกเนี่ยโอ้โหโปร3-4ตัวเข้าห้องเดียวเลยวะเนี่ย
ไอ้แคนมัน
เฮ้ยกูว่ากลับห้องเหอะไอ้เหี้ยไปห้องดีกว่าไป
โปสู้โป
แคนไม่เดี๋ยวแคนเดียวล้วนๆเลยเนี่ย
โปเกิดอีกแล้ว
โปเกิดอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้นี่โปรเหรอ
น่ะโอ้โหผมว่ามันดูที่ผม
ไอ้นี่
อุ้ย
ตายเลย
ไอ้นี่โปรเหรอ
แตก
ไอแคนนี้มันไม่โปไม่ใช่เหรอพี่
เออแคนนี้ไม่โปร
ไอ้เหี้ย
แคนนี้ไม่โป
แค่น้ำเงิน เนี่ยแค่น้ำเงินไม่โป
ใครแย่งกูยิง
แต่หมดแล้ว
อะไรอะแย่งผม
เนี่ยสามเซตนี้ใครเก็บนะกูไล่เตะออกตีไล่ยิงด้วยสัตว์
เอาขอแม็กหน่อย
ไม่เป็นไรกูเป็นหัวตี้
เอาแม็กมา
ขอแม็กเหรอ อ้าวเหี้ยกดใส่แม็กเฉยเลย
เอลโจเอ้ยอันนี้ใครแตก
ใครเนี่ยใครเนี่ยใครวิ่งอยู่เนี่ย
มีหยาง มีหยาง กับ
เฮ้ยไอ้เฮียโปเข้ามาอีกแก
โปเข้ามาอีกแล้ว
เอาเลย
เฮ้ยโปนี่โปเอ้ยไม่ใช่นี่หว่า
โอ้
เอ้ยเนี่ยโปถึงมีดมันไล่ฟันกูเนี่ย ตายเฮ้ยมีดกู
เฮ้ยพี่โจ
เฮ้ยอย่าฟันมันอย่าฟันมันหยุด
เร็วเร็วเร็วอย่าง
เฮ้ยเคเคเข้ามาเคเคเอเจ อ้าวตาย <laughs> ขาหัก พีพี
เฮ้ยมันมีโปรอยู่อีกตัวนะเว้ยเจ ทั้งหมดเลยมันมีโปรอีกตัวนึงแต่มันไม่รู้ไปไหนแล้ว
ไอ้ฟักทองไปไหนอะ
เคเจเคเจเค
เมื่อกี้เหยียบ
นี่ฟักทองอยู่นี่
เจ
ไหนอะ
นี่ไงหมวกฟักทองไม่เก็บอ่ะเออ
ระวังนะยังมีโปรอีกตัวนะเว้ย
ไอเนี่ย
แฮปปี้ฮีโร่ที่ไหน
ขออะไรอีกอะ
หน้าเรามีพี่หน้าเรามีตัวนึง
อย่าเพิ่งเล่นเลยเหี้ยโปรอยู่
จะขอมีดเหรอ
เฮ้ยโปพี่โอ้โห
นี่เขาเรียกว่าหน่วยชะกันล่าโป
เฮ้ยแม่งดูดของอยู่อ่ะ
ใครดูของ
อันนี้ของใครไง
ใครหลอกดาวเนี่ย
ดูชื่อ ปึ๊บอันนี้ headshot ครับ
โอ้เรามาล่าโปนะครับเรามาล่าโปวันนี้เรายิงโปไป3ตัวซึ่งโปแคนเดียวกันหมดเลยนะครับ